สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเนาะ วันนี้วันที่สิบสอง มีนาคมแล้ว อีกสิบวัน ช่องภคพลก็จะได้สมัครเปิดสร้างรายได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ยี่สิบสองนี้ เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าครั้งนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ครั้งแรกที่ช่องภคพลโดนปิดสร้างรายได้ รู้สึกว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมเนาะ ตอนนั้น คือก็ลบคลิปนะ ลบคลิปตามที่ ผู้แนะนำให้ลบคลิปนะคลิปที่มีปัญหาไง แต่ด้วยด้วยความชะล่าใจ ลบคลิปที่มีปัญหาไม่หมด ก็เลยพอถึงเวลา สมัครใหม่สมัคร อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ผ่าน เป็นเพราะว่าดื้อที่ไม่เชื่อฟัง ผู้ที่มีประสบการณ์เขาแนะนำมานะ พอไม่ผ่านทีนี้ผมก็ไล่ลบคลิปเก่าทั้งหมดเลยทีนี้ตามที่เขาแนะนำมานั่นแหละไม่ดื้อแล้ว ลบคลิปเก่าจนไม่เหลือจนเกลี้ยงเลย ตอนนี้ก็เหลือเฉพาะคลิปที่ทำใหม่ที่ ที่เปิดหน้านั่งพูดเนี่ยนะ เป็นคลิปใหม่ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ วันที่ยี่สิบสองนี้ สมัครใหม่ ดูซิว่าจะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านก็อืมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ <laughs> วันที่ยี่สิบมีนาคมนี้นะครับที่จะถึงนี้นะ หวยมหากาพย์ หวยสามสิบล้าน มหากาพย์หวยสามสิบล้านวันที่ยี่สิบมีนาคมนี้ ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี ศาลนัด ฟังคำพิพากษาระหว่างลุงจรูญ เจ้าของหวยสามสิบล้านและก็ครูปรีชาคู่กรณี เนื่องจากก่อนหน้านั้นครูปรีชา ได้ สร้างหลักฐานเท็จฟ้องเท็จ หมวดจรูญ ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะฟ้องศาล ก็มีการไกล่เกลี่ยโดยครูปรีชาเนี่ย ตอนนั้นมีผู้การกาญจนบุรีเนาะได้เชิญหมวดจรูญไปที่โรงพัก ไปที่บ้านเขานั่นแหละ แล้วก็ให้ ครูปรีชาคุยกับลุงจรูญสองต่อสองให้ตกลงกัน โดยครูปรีชานี้เสนอ แบ่งกันวินวินคนละสิบห้าล้าน แต่ว่าลุงจรูญนี่ไม่ให้ เนื่องจากว่าลุงจรูญซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้มากับมือตนเอง <coughs> ตามเรื่องราวที่ผมได้ติดตามคดีนี้มานะหวยมหากาพย์สามสิบล้านนี้ เริ่มแรกเดิมทีนะหวยมันอยู่กับเจ๊พัด เจ๊พัดมีหลักฐานว่าหวยนี้อยู่กับเจ๊พัด ห้าสามสามเจ็ดสองหกอยู่ที่แผงของเจ๊พัด แต่ว่าเจ๊พัดเอาไปขายให้กับ เจ๊บ้าบิน เจ๊บ้าบินรับซื้อ และทีนี้ เจ๊บ้าบินขายขายแล้วก็ ก็ลืมว่าขายให้ใครบ้างไง เจ๊บ้าบินปักใจว่าขายให้ครูปรีชาไง แต่จริงๆแล้ว เจ๊บ้าบินขายให้คนอื่นไปแล้ว แล้วแกก็ลืม ส่วนลุงจรูญนี้ก็ตามคำให้การแกก็บอกว่าแกมาซื้อที่หน้าศาลพระพรหมนั่นแหละ ตอนนั้นมีแม่ค้าเป็นผู้หญิง วางแถวกันขายหน้าหน้าศาลอะไรสักอย่างนี่แหละ มันเป็นช่วงที่ว่าแดดสาดส่องมาไงแม่ค้านั้นใส่หมวกแล้วก็ปิดหน้าปิดตาเลยก็เลยมองมองไม่เห็นว่า เป็นใครไงแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงอืม เพราะว่าลุงจรูญก็เพิ่งไปซื้อครั้งแรกอ่า ไปเจอลอตเตอรี่ไปหาลอตเตอรี่วันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ลุงจรูญซื้อมา ทีนี้ พอหวยออก ห้าสามสามเจ็ดสองหก ป้าบ้าบินแกก็เข้าใจว่าหวยนี้ ครูปรีชาเป็นคนถูกหวย ก็โทรไปหาครูปรีชา ถามว่าครูถูกหวย สามสิบล้าน ห้าสามสามเจ็ดสองหก แต่ว่าครูปรีชานี่ก็ได้ปฏิเสธตามคลิปเสียงนะ ครูปรีชาบอกว่าไม่ถูกข้างหลังถูกแต่สามตัวหน้ามันไม่ถูก อ่า ทีนี้ก็ยายบ้าบินนี่ก็คะยั้นคะยอว่าครูปรีชาได้ถูก ถูกถูกถูก เอาไปเอามาครูปรีชาก็เลยคิดตาม ก็หลงเชื่อไป ก็ทีนี้ก็ไปสร้างหลักฐานเท็จบอกว่าลอตเตอรี่หล่นทำหล่นหายที่ตลาด ทางกองปราบก็พาไปทำ อาทำแผนใช่ไหม ถ้าว่าทำลอตเตอรี่หล่นยังไงไง เอาไปเอามานี่ โอละพ่อทั้งหมด ทีนี้ครูปรีชาก็ฟ้องร้องลุงจรูญ ที่ศาล จังหวัดกาญจนบุรี ครูปรีชา จ้างทนายไปฟ้องร้องเอาใช่ไหม ทีนี้ก็ ลอตเตอรี่ของลุงจรูญก็ถูกตำรวจ อายัดไว้สามสิบล้าน ทำให้ลุงจรูญนี้ หมดโอกาส คือ เสียโอกาสในการที่จะได้นำเงินสามสิบล้านนี้ไปลงทุน ที่แก เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของแกนะทำให้ลุงจรูญ เสียโอกาสพลาดไปเพราะว่าเงินนี้ถูกอายัด ตอนหลังสู้คดีมา ลุงจรูญชนะมาทั้งสามศาลศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา ทีนี้พอลุงจรูญชนะเด็ดขาดแล้วลุงจรูญก็ฟ้องกลับ ตอนนี้ถึงถึงคราวที่ลุงจรูญฟ้องกลับแล้ว ศาลชั้นต้นที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ศาล ตอนแรกศาลนัดฟังคำพิพากษาเดือนที่แล้วไง พอดี สำนวนส่งไปให้อธิบดีภาคตรวจสอบไม่ทันก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบมีนานี้ ที่จะถึงนี้นะครับอีกสิบอีกแปดวันอีกแปดวันก็จะถึงคำพิพากษา ดูซิว่าลุงจรูญกับครูปรีชา ใครจะชนะแต่ที่แน่ๆนะลุงจรูญชนะแน่นอน แต่ว่าครูปรีชานี่แหละ จะรอดคุกหรือไม่ก็วันที่ยี่สิบ มีนาคมที่จะถึงนี่แหละ ครูปรีชานี้ไปหลง ไปหลงเชื่อแม่ค้าทำให้ตัวเองหลงผิดคิดว่าถูกลอตเตอรี่ ซึ่งจริงๆแล้วแกไม่ถูกเลย ไม่เคยได้จับลอตเตอรี่ฉบับนี้แม้แต่ครั้งเดียว เกิดจากการเข้าใจผิดของยายบ้าบิน เจ๊บ้าบิน ทำให้ ครูปรีชาหลงผิด โดยเพราะความโลภด้วยแหละทำให้เกิดหลงผิด วันที่ยี่สิบนี่แหละจะรอดคุกหรือจะรอด หรือไม่รอดเราก็ติดตามดูวันที่ยี่สิบนะ ใกล้จะถึงแล้วไว้มหากาพย์จะลงเอยยังไง นะครับ